Reclining with them 84s poke. Lit up on the block like a street light. With them 84s poke. Reclining with them lit up on the block like a street.
Did you dash live up, Bruce? What you?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ MPV 7 ที่นั่งค่ะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า TOYOTA AVANZA 1.5 E ปี 2019 จดใช้งานปี 2020 ค่ะ มาในราคาพิเศษนะคะ ลูกค้า 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นตัวรถสีขาวนะคะ ดีไซน์กระจังหน้าเขาจะเป็นสไตล์ของตัวเวลไฟเนาะตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ตัวนี้นะคะก็รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รับชมไปพร้อมกันเลยเนาะ ตัวยางก็เป็นยางใหม่เลยนะคะ ปี 2023 นะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมๆนะคะ ตัวนี้ขอบ 15 นะคะ ทางด้านของตัวกระจกก็จะเป็นสีขาวเนาะตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็ มือเปิดตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.5e นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ภายในนะคะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ ตัวกระจกเขานะคะก็จะเป็นไฟฟ้า4บานนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าเขา เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ มีช่องให้นะคะสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆ ได้ 3 ช่องด้วยกันนะ ภายในกว้างมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าราคา 419,000 บาท แต่ได้เป็นรถ 7 ที่นั่งเลยนะคะ นี่นะคะลูกค้าตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพเบาะคือ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ตัวนี้สามารถเอามาเสียบได้เนาะแล้วก็มีเป็นตัวแอร์แยกให้นะคะ แบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาเป็นรุ่นนี้อยู่นะคะ ลูกค้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเข้ามาได้เลยนะ นี่นะคะ ลูกค้าภายในเขากว้างมากๆนะคะ รถ7ที่นั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ ช่วงนี้คือ ราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ลูกค้านี่ตัวยางเป็นยางใหม่เลยนะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี่นะคะ3ตอนด้วยกันนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ ลูกค้าโทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะกับเซลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ